เกร
Murder ผู้ชั่วช้า ออกอาละวาดกวนบาทาอีกแล้วพบกับป๊อปทำกับแชมป์ครับ
เกร เฟง ฟง
ในตอน
ก็เหมือนกันแล้วเนาะ
Murder Mystery สอง
Murder Mystery
อืม เออว่าอยาก
โอเคฉันยืนอยู่บนหัวใครเนี่ย ปวดหัว
หัวปั๊บ
ปั๊บหัวปั๊บได้ไงอ่ะ
อย่าเล่นอย่าเล่น
สวยแล้วสวยแล้ว innocent
เออบ๊อบเกลียดอีโรซัน แชมป์ว่าไงจ๊ะ
นั่นไงมันจะโดดมาฆ่าแชมป์เลย
ตัวไหน
นี่ไง
ไอเนี่ยนะ
ใช่
ไอดำเหรอ
ใช่
แชมป์ไอดำ
วิ่งมาหาแชมป์แล้วเนี่ย
บ๊อบดูหน้าจอแชมป์อยู่นะ
สวยแล้วสวยแล้ว
ดำเหรอ
ใช่ ไอ้ดำมันจะโดดมาฆ่าแชมป์ไง งานงอกไง วนอย่างนี้แหละมึง
มันมันอัดแชมป์ แชมป์
ใครก็ได้เป็น sheriff ช่วยหน่อย
ไอ้ดำมันยังไม่ได้ชักมีดเลยเหรอ
ไอ้ดำมันเป็น <laughs> มันเดินตาม ไอ้ดำมันเป็นช่วยด้วย ไอ้ดำมันเดินตามช่วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ย ปืนมาแล้วแชมป์ปืนมาแล้ว
ยิงหน่อยยิงให้หน่อย เอาไอ้ดำตายไอ้ไอ้น้องผู้หญิงปั๊บ <laughs> ปุ๊บปั๊บเป็นนะ
อ่าฮะไอผู้หญิงคนนั้นคือปั๊บ
เอาแล้วดำนี่ไม่ใช่ sheriff หรอเอาแล้วใครเป็น sheriff <laughs> พูดหัว
ไม่รู้แหละ
นี่ตัวที่ปีนอยู่ข้างบนด้วยเลยดิเป็น sheriff ช่วยด้วย หลานเป็น murder
ปั๊บไม่ได้เป็น
อย่าเร็วปีนขึ้นไปข้างบนเร็ว ปีนยังไงล่ะปีนไม่เป็นเนี่ย
ไม่ได้เรื่องเลยเชียว
มันมาแล้วเนี่ย มันมาแล้วเนี่ย เดินวนกันดิ มันมาแล้วเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย ดูนี่ มาแล้วเนี่ย ฆาตกรถือมีดจะชน ฆาตกร ฆาตกรวนเลยฆาตกร ฆาตกร วะ ฆาตกรเรื่องงง ฆาตกรเดินวน อะไรของฆาตกรวะ ฆาตกรตลกอะ ฆาตกร อะไรของฆาตกรวะเนี่ย
ปั๊บเองอ่ะปั๊บเดินไม่เป็นปั๊บเดินไม่ ได้
ฆาตกรตลกกว่า
แบบ
ปีนขึ้นไปเร็วเร็วเร็ว
แบบขี้เกียจแล้วเบื่อ
ปั๊บฆาตกรปีนขึ้นไปกัน
จริงเหรอ
เออไป ปีนขึ้นไปข้างบนกันไป มันลงมาแล้วมันลงมาแล้วฆาตกรมันลงมาแล้ว
รู้ไหมว่าปั๊บ รู้ไหมว่าปั๊บอยู่ในล็อบบี้เนี่ย
ล่ะ
เออ
ไม่ใช่แล้วอย่าทำเป็นเล่น ฆาตกรมาแล้วฆาตกร ฆาตกรวิ่งไม่ทัน
นั่นไม่ไม่ใช่ปั๊บนะ
จริงเหรอ
ปั๊บจะบอกให้มีดปั๊บเป็นสีดำอย่างเดียวเลย
ไม่ใช่ปั๊บเหรอนี่ไปแล้วตามมา
มีดปั๊บเป็นสีดำอย่างเดียวปั๊บจะพูดให้
ฆาตกรตามมาเร็ว
ปั๊บอยู่ในล็อบบี้
ตามมาเร็ว จริงเหรอ
มีดปั๊บจะบอกให้ว่าปั๊บเป็น
ไม่ไม่ใช่ปั๊บเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยปั๊บเป็นตัวเล็กๆปั๊บเป็น
ไม่ไม่ใช่ปั๊บเหรอเมื่อกี้
อ่ะฮะปั๊บคือตัวนั้นเป็นผู้ชาย
เอาปั๊บตาย
เป็นตัวดำเป็นตัวดำ
ฆาตกรตลกว่ะ
ปั๊บมีมีดดำนะโอเคไหมปั๊บมีมีดดำอย่างเดียวเลย
เฮ้ยเธอตลกอ่ะเธอวิ่งไปไม่ทันอ่ะตลกทุกเอง
อาจารย์ปั๊บมีมีดดำอย่างเดียวนะเดี๋ยวปั๊บบอกถ้าปั๊บเป็น murder เดี๋ยวปั๊บจะแบบ
ตลกอ่ะ ฆาตกรวิ่งหนีวิ่งวิ่งฟัน innocent ไม่ได้อ่ะตลก
เออ หนึ่ง
ไอ้ฉันใส่อะไรดีอ่ะปั๊บ Holiday Halloween มีปืนด้วยเหรอ
อาจารย์บวมเล่นกับเพื่อนอยู่นะ ไปเถอะไปเขาเล่นกันแล้วไม่ต้องแล้วแชมป์
เอาแยะงานงอกแยะตู
ปั๊บได้เป็น murder
จริงเหรอเขาเป็น murder เหรอ
จริงอยากรู้ไหมล่ะ
สวยแล้วไอตัวดำใช่ไหมวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วสวยแล้ว
ใช่ เฮ้ย
ใช่ที่ไหนแล้วปั๊บ เธอเป็นตัวดำตัวเล็กเหรอ
เออ
เพื่อนผมสีชมพูเพื่อนสีชมพู มันฟันนะแชมป์ สุดยอดเย
Look at this little ปั๊บมีมีดด้วยนะ
้ leader ปั๊บ leader ปั๊บสุดยอดโอ้โหเก่งเก่งเก่ง
ปั๊บมีมีดด้วยนะรู้ไหม ปั๊บมีมีดด้วย
เยี่ยมมากเยี่ยมมากเก่งมาก
เย่เล่นปั๊บไม่ใช่ murder สักหน่อย
ปั๊บปั๊บช่วยใช่ไหมเมื่อกี้
อ่ะฮะ
ปั๊บทำให้เราชนะใช่ไหม
เอาแล้วปืนปืนปืนหนูมันมาในล็อบบี้ด้วยอ่ะ
ขอขอ spin หน่อยทีหนึ่ง
อาแชมป์ปืนหนูมันมาในล็อบบี้ด้วยอ่ะ
หรอ
เนี่ย
อุ้ย
อาแชมป์ดูดิปืนหนูมันมาในล็อบบี้อ่ะ เนี่ย
ไหนไหน
ปืนหนูมันมาในล็อบบี้
นี่ติดตั้งเลยมีปืนด้วยมั้ย ปืนแชมป์อยู่ไหนอ่ะมันมีปืนอ่ะ ใส่ปืนตรงไหนอ่ะ
อาแชมป์ปุ๊บปั๊บปืนปั๊บมันมันมาในล็อบบี้อ่ะ อาแชมป์ปืนปั๊บมันมาในล็อบบี้ด้วยโอ้
โอ้โหฮาเลยอันนี้ แล้วฉันเป็นเป็น theater อ่ะ
ฮะฮะจริงเหรอ
เออ
เป็นอะไรอ่ะ
theater ไง
ปุ๊บปั๊บเป็น ผู้หญิงผู้หญิงคนนั้นเป็นผู้หญิงคนนั้นเป็น อาแชมป์
เหรอ อันนี้คือวิ่งหนี
ใครเป็นฆาตกรอ่ะ
คือวิ่งอย่างอย่างเดียวใช่ไหม
อาแชมป์เป็น sheriff ใช่ไหม
ฮะ
อาแชมป์เป็น sheriff เหรอ ฮะ
ฉันเป็นไรอ่ะมันยังไม่ได้เริ่มอ่ะ
ปั๊บแย่เรียนปั๊บเป็น murder ปั๊บมีแม่
เอาเลยมาเลยวิ่งมาดิวิ่งมาดิ วิ่งมาดิวิ่งมาดิ
มัน
วิ่งมาดิวิ่งมาดิ วิ่งมาดิวิ่งมาดิวิ่งมาดิ วิ่งมาดิ
แกงแกงแกงเพื่อน
ฉันไม่มีปืนเลยอ่ะ
ฮะ
มันจะยิงกันฉันทำไมเนี่ย
เอ้ยอาชาหนูตาย เพื่อนฆ่าหนูด้วยปืน
เอาแล้วฉันไม่มีมีดฟันอ่ะทำไงเนี่ยอ๋อนี่ไงมีดอะแชมป์
จริงเหรอ
นี่ไง
แต่บ้ามีมีด <laughs> มีซูมีด ขอฉันเนี่ยว่า มีซูมีดใช่ไหม
เออมาดิมาดิมาดิ เควียงไง
ฮะ
<laughs> มีดปักหัวปั๊บ
เฮ้ยแต่มันตายด้วยกันอะ ฮะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
มันตายพร้อมกันอะ
เออ
อะ
เอามีดปักหัวเลยลอยไปปักกกปัก
แล้ว อะ อาแชมป์ปักหัวแต่บับยิงด้วยปังไปโดนอาแชมป์เอ้าอะไรอะ
จริงเหรอ
ฮะ
เมื่อกี้ใครชนะเลยไม่ได้ดูเลย
ฮะ เออ น่าจะ
ตลกเดีย
ไม่รู้ ปั๊บไม่รู้อ่ะ
เอามีดเคลี้ยงไปใส่หัวปั๊บ
แต่ปั๊บมีมีดด้วยนะ
ตายคู่เลย เธอมีปืนด้วยเหรอเธอมีปืนได้ไงอ่ะ
ฉันมีมีด ปั๊บไม่รู้ เพราะว่าปุ๊บปั๊บ แฮกเกอร์ ปั๊บเป็นแฮกเกอร์ใน
ฉันงงเลยอ่ะหนูมีปืนได้ไงอ่ะ
ปั๊บเป็นแฮกเกอร์ไงปั๊บไปแฮกมันมา อยากชนะปั๊บไม่ได้หรอกนะ
อันน่ะสิ อยากชนะบัฟไม่ได้เลยอ่ะ
ใครตกอยู่บนพื้นกันทุกคน ฉันไม่ได้เป็นอะไรนะ
ไม่รู้อ่ะ
เอิม
สวยแล้ว ไม่ได้ดู
สวย และแล้วปุ๊บ
ไม่ได้ดู
ปุ๊บปั๊บก็ติดด้วย แชมป์ช่วยหนูด้วย ฮะอาแชมป์เป็น murder เหรอ
เจ็ดอาจจะเป็น murder พวกเธอ
แชมป์ช่วยหนูด้วยหนูติด
ได้ยินแล้ว โอ๊ยมันยิงอะแชมป์ ว่าเป็นคนยิงเหรอ
อ่ะฮะปั๊บ
มันยิงจากตรงไหนวะเนี่ย
ปั๊บยิงตรงเนี้ยแล้วปุ๊บปั๊บตายปั๊บคือติด
หัวติด
ปั๊บติดแล้วปั๊บได้เดินมายิงอ่ะ
โมโห โมโห
เพื่อนหาย
เพื่อนยังอยู่นี่
อาแชมป์ทำไมแชมป์ไม่ลองเปลี่ยน skin ตัวเอง
เปลี่ยนยังไงอ่ะเออเปลี่ยนไม่เป็น สอนได้ดิ เฮ้ยทำไมปืนไปไหนอ่ะเมื่อกี้เห็นแบบเขาโชว์ปืนอ่ะทำไมฉันไม่มีปืนเลยอ่ะ
เอ้า เอาแชมป์เอามีดไปก่อนก็ได้นะ
เยอะใส่ไปแล้วนี่ไง
เออเออจริง
มีดแดง
ไม่เห็นเป็นไรหรอกมั้ง ไม่น่าเป็นไรหรอกแชมป์ เอาไงแชมป์
อุ้ยสวยแล้วสวยแล้ว
แชมป์เป็นอะไรเฮ้ยเพื่อนเป็นปั๊บเป็น sheriff
เหรอ
เออ
ลุยเลยไป
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วไป
ระวังระวัง
ไอ้บ้า
ระวังยังไม่เริ่ม ยังไม่เริ่มเริ่มแล้วกำลังจะเริ่มลุยเลย
หนูพยายามจะแย่ง
ยิง
เดี๋ยวไฟแย่งเดี๋ยวไฟ ไอ้นี่
ตายคู่เลย ดูดิดิ้นดิ้นดิ้นเลย <laughs> ปั๊บเป็นหนอนเลย ดีอ่ะจบเร็ว
เอาแล้วปืนหนูเข้ามาในล็อบบี้ด้วย ปืนหนูมันเข้ามาในล็อบบี้อะ
ฉันไม่มีปืนเลยอะทำไงฮะ
แล้วเอาปืนเข้ามาในล็อบบี้ได้ไงก็ไม่รู้
เออ เออ
I got my money.
เอานี้เหรออันนี้เหรอ
เออ
ขนาดนี้เหรอ
เออ
ฮะ
อือฮะเอาแต่ นั้น
Wait please
ว่าแบบ
วิวโอ้โหเลเซอร์ยิงไปไกลมาก ยิงไปบนฟ้าเลยฉันเดินขึ้นไปได้ป่ะนาย
ได้นะเอา
จริงเหรอ
ไม่ได้หรอก เฮ้ย
อยากเดินขึ้นไปได้อะ
ไม่ได้อ่ะ <laughs> แชมป์ถ้าแบบได้เป็น murder ปั๊บจะเสียใจมาก เฮ้ย
โอ้โหแย่แล้ว
แชมป์เป็น trader เหรอ
เออ
เอา ปั๊บได้เป็น sheriff อย่าเล่นแชมป์ปั๊บจะแกล้งเพื่อนอย่าเพิ่งชักมีดนะโอเคไหมเราจะแกล้งเพื่อนว่าปั๊บเป็น โอเคไหม เราจะแกล้งเพื่อนว่าปั๊บเป็นโอเคไหมอาแชมป์อย่าเพิ่งปั๊บจะแกล้งเพื่อนว่าปั๊บเป็นน่ะเอ้า อะไรเนี่ย
มามาเคลื่องดาบกัน
ปั๊บเล่นไม่เก่งด้วย
ปั๊บจะเป็น sheriff อ่ะ
ไม่ได้เป็นหยิบปืนจากเพื่อน
จริงเหรอ
เป็นเด็กเล็กมันก็เก่งดีนะ
โอ้โหยิงปืนอย่างแม่นเถอะ
ปั๊บไม่ได้แม่นดาบปั๊บมันไม่ ดาบไม่เหมือนกันโอเคไหม
<laughs> ตัวเล็กเหมือนปั๊บเลยตลกอ่ะ ไอ้พวกนี้มันซ่อนเก่งนะไอ้ตัวเล็กเนี่ยมันเหมือนอมองอัด
What do hell
ด่านไหนด่านไหนหนู
เอ่ม
Military Base เหรอ
บิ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 ได้ไหม
อันนี้ก็ได้
ได้ไหมยาวเนี้ย
เอา Military Base อ่ะ
เย่ เย่ แชมป์ได้มีดแบบเป็นกะโหลกส่วนปั๊บได้มีดแบบเป็น rainbow แล้วปั๊บก็ได้ปืน water gun ด้วยมันชื่อว่า water gun แชมป์ตื่นเต้นอ่ะ ปั๊บตื่นเต้นอ่ะ ถ้าปั๊บได้เป็น murder ก็ปั๊บจะทำไงอ่ะ
โอเค มาเริ่มใหม่
ฮะ
ฉันเป็นไรเนี่ย
แชมป์น่าจะเป็น traitor นะ แบบว่า ไม่เอาอย่าฆ่าปั๊บได้ไหมขอร้อง
นี่ปั๊บเหรอ
เนี่ยไอ้นี่ปั๊บอันนี้ปั๊บอาชาปั๊บเจอคนนี้แหละคนนี้แหละ
เหรอ คนนี้คืออะไร
เออฆ่าเลยฆ่าไปเลย เรียบร้อยกับดักของข้า
เธอยิงฉันเหรอ
ใช่ เดี๋ยวข้านี้ให้ชนะก็ได้
น่าเกลียดมากเลยอ่ะเธออ่ะเธอแอบดูไง เธอต้องห้ามแอบดูดิเธอถึงจะเก่งจริงอันนี้เก่งไม่จริง
มาแชมป์ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเพื่อน โอเคได้
แล้วมันจะสนุกได้ไงอ่ะ
อาแชมป์มาลองเอาเอาเฟสปรับบ้างไหมเอาไหมเหมือนป้าบะเดี๋ยวปั๊บซื้อให้โอเคไหมเอาไหมล่ะ ช่วย เอออยากให้มันเป็นแบบนี้ได้ไหม เออ เข้าไปใน store เข้าไปในเอาเฟส
Store Outfit
เอาเฟสนี่เห็นไหม
เออฟรีเหรอ
ฟรี
เจ๋งอ่ะ
buy now แล้วเห็นพวกนี้ไหมที่มันเป็นแบบยี่สิบห้าบาท
เอ
แพงเนาะเออ
อเพลงเนอะแต่ตังเราเยอะนะ มาดูดิ
เนี่ยฉันแปะเข้าไปในนี้อืมอันนี้มันเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้
Inventory
มันอยู่ในเอาเฟส
เออ หลบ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 
What the heck เอาเฟสอะแชมป์เข้าไปในเอาเฟส แล้วก็เปลี่ยนให้มันเป็นแบบปั๊บ
เดี๋ยวมองไม่เห็น จะเป็น innocent แย่แล้ว
ปั๊บเป็น innocent แย่แล้ว
เพื่อนเพียบเลยว่ะ
ปั๊บจะแกล้งเพื่อนว่าปั๊บเป็น
เออสนุกดีอ่ะมันเห็นกันหมดเลยอย่างเงี้ย
ทุกคนปั๊บเป็นปั๊บเป็นทุกคนปั๊บเป็นปั๊บเป็น
นั่นไงนั่นไงมันควักมีดออกมาแล้ว ใช่ไหมใช่ป่ะป่ะ
ไม่อะปั๊บแกล้งเพื่อนอยู่
เหรอ เธอไม่ได้เป็นเหรอ
น่ะไม่ได้เป็น
เฮ้ยจะเห็นคนตายว่ะ
ไอ้ผู้หญิงไอ้ผู้หญิงฮะ
อยู่นู่น นั่นไงผู้หญิงคนนั้นเอง
ฉันได้ไอ้
ช่วยด้วย Sheriff ช่วยด้วย Sheriff ไม่ช่วยฉันเลย ตายเลย
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
Sheriff ไม่มายิงเลยอ่ะ
ไอ้รีบเร็วเร็ว
ไอ้ลิฟ
ไอ้รีบ จะยิงแบบไหนเนี่ย
ลิฟ ยิงได้แล้วยิง ไอ้ลิฟตัวดำไอ้ตัวดำบ่นไอ้ตัวดำเดี๋ยวโดนฟันหรอก
ไอ้รีบเร็วเร็วดิ
วิ่งไปหาเขาดิไอ้ลิฟไม่ยิงอ่ะ
อุ้ย
ไปหัวมุมเลยวิ่งสวนเลยวิ่งสวน
เพื่อนไป
วิ่งสวนเลยล่อตัวหนึ่งวิ่งเลยวิ่งวิ่งมุมวิ่งมุมสวนล่อตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอ้อมไปแล้วอ้อมเอาวิ่งไปพร้อมกันนั่นแหละไป ไปไปหยิบปืนแล้ว เอ้ยปั๊บถึงก่อน ปั๊บไม่ได้ ปั๊บได้เว้ยไปเลยปั๊บ
เอาเอา
ยิงดิ
ปั๊บยิงไม่ได้
มันเขวี้ยงดาบมาแล้ว
เอาปั๊บไอ้นี่ทำไมอ่ะ
ก็มันเขวี้ยงดาบมาใส่หนูอ่ะ
ไม่อ่ะหนูมันเป็นแบบเนี้ยก็คือมันไปกดตรงเนี้ยปั๊บพยายามแล้วว่าไอ้นี่อ่ะ
เธอกดเองอะ ตลกมากเลยมันเคลี้ยงดาบมาใส่หนูหนูหนูเห็นเห็นมันวิ่งเคลี้ยงดาบมาแล้วมันไม่ต้องไปหลบเลย
หนูกระโดดแล้วแต่มันกดปุ่มไม่ได้อาแชมป์ เปลี่ยนเป็นเหมือนเราได้ไหม
เปลี่ยนเหรอเปลี่ยนเป็นสีตัวดำมันเหรอ
เออ เอาเฟส
ไปไป inventory ดิใช่ป่ะ
เอาเฟสเอาเฟสเอาเฟสอ่ะฮะแบบนั้นแหละ
แล้วก็ outfit เออแล้วก็ติดตั้ง
แค่นั้น
แค่นั้นเราก็จะได้
เอาอาแชมป์ไม่ใช่ อาแชมป์
<laughs>
แล้วก็กดตรงนั้น
แล้วก็กดตรงนั้น กดตรง shop อีกที
ไม่ใช่
ไปหาปืน เอฟเฟกต์ปืนดีไหม เสื้ออะไรดีเสื้อนี้ดีกว่า Love you โอ้โหยังไม่ทันอะไรเลย เอาแล้ว
ปั๊บตกออกจากแมปเลยตอนเนี้ย
เอาแล้ว มันอยู่ห้องอะไรวะเนี่ย
ปั๊บตกออกจากแมป อาแชมป์ช่วยปั๊บด้วยปั๊บติดอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยโคตรติดอ่ะ
ทำไงเนี่ยไอ้แชมป์ก็ติดเนี่ยไปไม่ได้เนี่ย
หมายถึงช่วยปั๊บด้วย ปั๊บจะตาย
ปั๊บติดเหรอ ปั๊บติดเหรอ
ปั๊บกลัวว่าไอ้เพื่อนโอ้ยได้แล้ว เฮ้ย
ได้ยินเสียงอ่ะ
ไอ้หญิงไอ้หญิงสาวไอ้หญิงสาวเพื่อนมาวิ่ง วิ่ง เพื่อนวิ่ง ช่วย พระเจ้ากล้วยทอดหน่อย
เจ้าช่วยกล้วยทอด
ป้าจะแกล้งเพื่อนนิดหน่อยว่าป้าเป็นฆาตกร ป้าเป็นฆาตกรป้าเป็นฆาตกร
เธอชักดาบออกมาได้ด้วยอ่ะ
แบบฆาตกรคู่
เฮ้ยฉันอยู่ไหนเนี่ย
ตลก
ฉันอยู่แผนที่เดียวกับฆาตกรไหมเนี่ย
ตลกเพื่อน
เฮ้ยฉันเห็นเธอวิ่งอยู่เนี่ยฉันหยิบดาบอยู่ <laughs> เพื่อกระโดดใหญ่เลยดูดิเฮ้ยฆาตกรจริงมา มันมีสองตัวเหรอถือดาบข้างนอกอ่ะ
เออ
มันอยู่สุดๆติ๊งต้องเลยอ่ะพวกเธอเนี่ย
แล้วพูดเถอะเพื่อน
แล้วถ้าตัวจริงมาทำไง เฮ้ยฉันเห็น sheriff แล้ว
เอาไปไม่ได้อาแชมป์อยู่ไหนอ่ะป๊าเห็นอาแชมป์นะเบ็ด
เธอมาไม่ได้แหวเนี่ยกระโดดได้กระโดดดิ
ไก่ เอา อาแชมป์มายัง
มันมีรูทะลุอยู่
ฮะจริงเหรอ
แล้วฆาตกรตัวจริงอยู่ไหนเนี่ย
ไปดูกันไหม เพราะปั๊บมีมีดเนี่ยปั๊บไม่กลัวอะไร
มันไม่เดินไงมันไม่เดินไงแสดงว่ามันไม่เดิน
I love you so
วิ่งไปหาดิ
ปั๊บหามันอยู่ให้มันหมดเวลาเลยไหม ให้เพื่อนเขายิงอ่ะ เอ้าเขาจะยิงปั๊บ
ฆาตกรตัวจริงไปอยู่ไหนเนี่ย
เออไม่รู้
แสดงว่าเขามีห้องอีกห้องนึง
อืมเฮ้ย
อ้าวตายทั้งนั้น
เอาเอาฉันขอปืนได้ไหมล่ะ
ไม่ให้
อยากได้อ่ะ
อาจารย์ฟุกได้ปืน แล้วเขายิงปั๊บทำไมอ่ะ
โอ้ ย เขายิงเพื่อน ปั๊บมีเฟกมีดฮ่าฮ่าฮ่า เราจะวิ่งอะไรฉันแบบ
อาจารย์วางปืนได้ไหม
ยา
เย
นี่ปั๊บจะนอนให้ฉันดูโอเคไหมจะนอนให้ดู
้
ฮะอาฉันยิงเขาเหรอ
ฉันไม่ได้ยิงเขา
งงอ่ะปั๊บตลกอ่ะ
แต่เราชนะเย
เออจริงเราชนะมีคนมาเยอะแล้วนะ
้ เอองานนี้หนุกแล้วอยากกลัว อยากกลัว เอาเอาเอาอาตูนอาตูนล้ม ไปดูอาตูนนี่
อุ้ยอาตูลุกลุกลุกล้มเหรอลุกลุกล้มเหรอ
<laughs>
ตอนแน่
ให้อาตูนนอนเถอะ โอเคเราเล่นกี่ตา เราอยากจะเลิกแล้ว
อีกเก้าสิบ
เอาอีกเก้าสิบตา
โอเคได้
โอ้โหลำบากเลยอย่างงี้
อาแชมป์ เราทำได้
เอาไง
เอาปั๊บติดอีกแก
โอ้โหลำบากเลยนี่โอ้ยดีใจดีจ๋า
ปุ๊บปั๊บจะแกล้งเพื่อนด้วยเฟก
มีตัวสีฟ้าไหมฉันจะไปแบบมุมมุมทางนู้นเลยเนี่ย ไปตรงนู้นเลยไกลเลย
ช่วยปั๊บด้วย
ช่วยอะไรเราช่วยฉันไม่ช่วยอะไรทั้งนั้นอ่ะ
ปั๊บโคตรติดอ่ะ ไอ้นี่
โอ้โหฉับอยู่ข้างบนเลยเห็นเลยน่ะ
มันมาหาปั๊บแล้ว
เชอรีฟถือปืนอยู่ข้างบน
ลิฟ
ตรงกล่อง ตรงกล่อง กล่องสีน้ำตาล
ไอ้ลิฟ ไอ้ลิฟเร็วๆ ไอ้ลิฟเร็วๆลิฟเร็วๆ
Murder มันวิ่งเอาเคลี้ยงโดน sheriff แล้วไอ้แชมป์ต้องวิ่งไปหาแล้ว
ช่วยหนูด้วยมันจะมาฆ่าป้า
มันเล็งอยู่มันเล็งอยู่ เพื่อนวิ่งมาแล้ว
อืม เร็วไอ้เพื่อนเร็วเร็ว
สู้ๆ
ยิงมัน
เพื่อนได้ปืนแล้วเพื่อนได้ปืนแล้วยิง
ยิงมันดิ เอิมอาแชมป์ปั๊บติดอยู่ข้างบนสงสารปั๊บด้วย
มันเคว้งปืนใส่เพื่อน
อาแชมป์
มันเคว้งดาบใส่เพื่อนแล้วเพื่อนยิง
อาแชมป์ดูข้างหลัง
มันจะเอามีดฟันแชมป์ช่วยด้วย
อาแชมไม่มันปา อาแชมต้องกระโดดแข่งกับมัน
มันไม่โดนหรอก มันไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก
อาแชมต้องกระโดดแข่งกับมัน
ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก ไม่มีทางโดนหรอกไม่มีทาง เธอฟันเดินจงเพี้ยงฉันไม่โดนหรอก จริงฉันไม่โดนปืนแย่แล้ว
หืม คือปั๊บว่า
ทำไมฉันโดดไม่โดนปืนอ่ะเมื่อกี้อุตส่าห์โดดจะให้เอาปืน
เพื่อนเขาน่าจะไม่สงสารปั๊บแล้ว ไม่มีใครสงสาร
ฉันไม่น่ารีบวิ่งไปเลยอ่ะแผนผิดเลยอ่ะ
ไม่มีใครอยากสงสารปั๊บเลยเนี่ย
ป้าตายเหรอ
ก็ปั๊บติดตรงเนี้ยเราไอ้เพื่อนมัน
<laughs> ติดเลย หนูตายแล้วเหรอ โอ้โหดูดิหัวทิ่มใช่ไหมใช่ไหมนี่คือปั๊บใช่ป่ะ
เออ เหมือนเพื่อนอะ
ฮะ
เหมือนเพื่อนนั่นแหละ ก็เพื่อนว่าเปลี่ยนเอาเฟซอีกแหละ
เอาฟิตเอาฟิตหัวติดเอาฟิตไม่มีหัว สมน้ำหน้า ไอ้พวกนี้ เอาฟิตไม่มีหัว แต่งตัวแบบนั้นไปทำไมเนี่ยหัวติด เปลี่ยนบ้างดีกว่าไม่ค่อยดีเลย เอาฟิตอะไรของพวกเธอเนี่ย ฉันขอแต่งตัวยังไงดี ฉันแต่งตัวเป็นอะไรเดีย โอ้ย น่าสนุกเลยอะ เอาสีดำดีกว่า โอ้ยเดี๋ยวฉันขอซื้อก่อน
ช่างมันช่างมันเราติดแล้วเฮ้ยมันไม่ติด Yes! โอ้ชีวิต ปั๊บโคตรกลัวเลย
งานงอกแหละ ฉันอยากได้วิ่งเร็วอ่ะให้ได้วิ่งหนีมันได้
เออจริงเหมือนกัน
มันวิ่งมาหาฉันแล้วเชอรีฟ
ไหน
ฉันล่วงลงไปแล้วเอ้า
เอาอีกแล้ว
อะไรเนี่ยมันตายได้เลยอ่ะปั๊บ
เอ้า
ปั๊บมันล่วงลงไปแล้วมันตายเลยอ่ะ
เอ้าล่วงลงไปแล้วตายเลย
เออจอดับเลยอ่ะ
เอ้า
ชีวิต ไม่เป็นไรเราเราเรากดเปลี่ยนชุดก่อน เพื่อความสบายใจ เราช้อปปิ้งก่อนดีกว่า ช้อปปิ้งปืน เอาปืนอะไรดีปืนอะไรดีปืนชิเท่ นี่ปืนนี้ดีกว่า
มันโตแต่ไหน่ไม่ได้
นี เอาปืนนี้พลาสมาพลาสมาปั๊บ
เนี่ย แบบโคตรอยากขึ้นไปหาเขาเลยแบบ คือมันขึ้นยากอะมันขึ้นไม่ได้
หามันต้องขึ้นก่อนเหรอ อ๋อมันก็ต้องโดดขึ้นเหรอ
มันต้องกระโดดขึ้นไปหาผู้ชายคนนั้นน่ะ
ไอ้แชมป์ตกมันมาตายแล้วอะ
เฮ้ยแชมป์ซื้อฝากอะไรหน่อยได้ไหม
อะไรครับ
หม้อหม้อแม่อยู่หลังรถยังไม่ได้เอาเข้ามาเลยอ่ะ เดี๋ยวแม่เขาต้องใช้หม้อพรุ่งนี้เช้าอ่ะ
อ๋อเหรอ
หม้อหลังรถอ่ะ
เอาเดี๋ยวเอา เอาไม่ลืมไม่ลืม น้ำประกันได้
เออไม่เอา
ฮะอีกคนนึงเหรอ
เอายังไม่หมดอีกเหรอ
เอิม คนนั้นใช่ไหมน่ะ อาแชมป์ช่วยดูหน่อยว่าเขาอยู่ไหน อาแชมป์ช่วยดูให้หน่อยว่าเขาอยู่ไหนอาแชมป์ช่วยหนูดูหน่อย
ฉันจะรู้เหรอฉันยังไม่ตาย
ช่วยหน่อยเอา เอา
ก็ฉันตกลงมาเนี่ยฉันยังไม่ตาย
เอา เอา
เหลือฉันอีกคนนึง
จริงเหรอ
จริง ก็เนี่ยฉันตกลงมาฉันยังไม่ตายเนี่ย <laughs> เธอเป็น sheriff เหรอเธอเป็นฆาตกรเหรอ
เออ
เออฉันตกลงมาฉันไม่ตายเนี่ย
อะไรวะ อาแชมป์
จริงเนี่ยยังไม่ตาย
อาแชมป์ ปุ๊บปั๊บอยากชนะขอให้อาแชมป์ reset ดิ
ฮะ
reset character เลย
ไม่ได้อย่ามาเล่น
ได้ไหม แบตหนูหมดแล้วเนี่ยจบ แบตหมด
แบตหมดเหรอ โธ่เอ้ยน่าสงสาร โอเคเพื่อนๆวันนี้ <laughs> แชมป์คงชนะแล้วแหละ ไว้เจอรอบใหม่ เอ้ยจริงด้วยไอ้แชมป์รอดตกลงไปไอ้ในหลุมดำอ่ะปั๊บดูดิ
โคตรขี้โกง
โคตรหาเลยจังตลกอ่ะ
ขี้โกงมากเขาไม่เล่นด้วยแล้วกับไอ้คน
ล่วงลงไปจริงๆไม่ได้ขี้โกงมันฟลุกเออตลกดีอ่ะ เอาครับวันนี้ตอนนี้เราต้องลาไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่เนาะ สนุกดี